วิทยาศาสตร์สร้างความคิดบนเหตุผล
วิทยาศาสตร์พัฒนาเยาวชน วิทยาศาสตร์สร้างคนพัฒนาชาติ
ดิฉันเอมออนธีรบุตรวุ้นเส้นค่ะ ดิฉัน ดิฉันนิยดาอินใจที่
ฉันแสงกวิน
ดิฉันปณิตากับแบนกวางค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงสายโชว์
พี่วุ้นเส้นคะวันนี้เราจะมีอะไรมาโชว์ให้น้องๆดูคะ
วันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำไอศกรีมแสนพิเศษค่ะ
ทำไมผมนี่เหรอคะที่จะเป็นไอศกรีมแสนพิเศษ
เขย่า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 
ข้างหน้า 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 แข็งด้วยนะ อันนี้เดียวมันก็แข็ง
เป็นไอศกรีมเร็วขนาดนี้ เพราะผมมหัศจรรย์แน่เลยค่ะ
จากการทดลองจะเห็นว่าน้ำกับน้ำมันจะแยกชั้นกันอยู่ ซึ่งน้ำมันจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงลอยตัวอยู่ด้านบน การที่ของเหลวสองชนิดจะสามารถผสมกันได้นั้น ของเหลวสองชนิดนั้นต้องมีคุณสมบัติเหมือนกัน เช่นน้ำกับส่วนผสมอาหาร